ช่วง Health Talk กับสถาบันความงาม Samitivej ศรีราชา เพราะว่าวันนี้คุณหมอนะคะจะพาไปชมขั้นตอนของ Fractional Laser ค่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า Fractional Laser เป็นเครื่องมือที่ช่วยดูแลอะไรบ้างคะคุณหมอ
Fractional laser จะเด่นในเรื่องการดูแล หลุมสิวนะคะ
ค่ะ
ผิวหน้าไม่เรียบเนียนหรือว่าคนที่มีรูขุมขนกว้างนะคะค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะคำตอบของคุณที่อยากมีหน้าผิวหน้าเรียบๆเนี่ยเดี๋ยวติดตามชมกันตอนนี้คุณหมอพร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เชิญท่านผู้ชมไปชมพร้อมกันเลยค่ะเชิญค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ท่านผู้ชมคะและตอนนี้นะคะคุณหมอแคทลียาสถาบันความงาม Samitivej และแอนอยู่ภายในห้องทรีทเมนต์กับเครื่อง
Fractional laser นะคะ
ซึ่งการทำงานนะคะคุณหมอ
ค่ะ การทำงานของเครื่องนี้นะคะจะเป็นระบบหน้าจอสัมผัสทั้งหมดนะคะเราสามารถที่จะ ปรับได้นะคะว่า อยากจะให้ เลเซอร์ออกมาเป็นแนวแบบไหนนะคะก็คือขึ้นอยู่กับว่า
ค่ะ
คนไข้เนี่ยมีปัญหาตรงบริเวณไหนนะคะหมอก็สามารถที่จะเลือกได้ว่า จะให้มีฟอร์มไหนขึ้นมานะคะตรงบริเวณจมูกหมออาจจะเลือกเป็นวงกลมนะคะ
ค่ะ
ตรงบริเวณแก้มหมออาจจะเลือกเป็นสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็ส่วนที่ หมอไม่ได้ยิงเลเซอร์ลงไปเนี่ยก็จะมีเล็กๆนะคะมีรูปฟอร์มเล็กๆนะคะที่สามารถที่จะทำได้นะคะนอกจากนี้เนี่ย จะมีตัวปุ่มที่สามารถที่จะปรับ ให้หมอวาดรูปขึ้นมาได้ว่าสมมุติว่า หน้าคนไข้มีปัญหาไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมหรือวงกลมนะคะหมอก็สามารถที่จะปรับรูปขึ้นวาดรูปขึ้นมาได้ว่า จะให้
พื้นที่ที่ต้องการ
รูป พื้นที่ที่ต้องการเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะปรับองศาได้แล้วก็มีสามารถปรับความแรงของเลเซอร์แล้วก็ นอกจากความแรงแล้วเนี่ยก็จะมีปรับว่าหมอจะให้ใน1พื้นที่1ตารางเซนติเมตรเนี่ยมีเลเซอร์ลงเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับปัญหาที่ได้ปัญหาที่คนไข้มีนะคะ
ค่ะ ขึ้นอยู่กับความไม่เรียบเนียนของพื้นผิวนะคะก็จะมีความเกี่ยวข้องกับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ความเข้มข้นของเลเซอร์และที่อยู่ในมือคุณหมอนี่คือ
ถูกต้อง ค่ะอันนี้คือหัวเลเซอร์นะคะซึ่งเวลาทำจริงเนี่ย จะต้องใส่แว่นทั้งหมอทั้งคนไข้เลยนะคะ หมอก็จะปรับตั้งค่านะคะอย่างสมมุติว่าคนนี้เนี่ย หมอก็จะเลือกฟอร์มก่อนหมอก็จะมาทำตรงบริเวณแก้มตรงนี้หมอก็จะเลือก
ค่ะ
เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนนะคะแล้วพอปรับพลังงานนะคะหมอก็จะปรับแล้วก็พอจะยิงเลเซอร์ก็จะกด
ค่ะ
ready นะคะก็จะมีฟอร์มของเลเซอร์ เดี๋ยวจะทำให้ดูที่กระดาษนะคะเพราะว่ายิงคนไข้จริงไม่ได้นะคะ สาธิตนะคะ
ก็เลเซอร์ก็จะไปปะทะ
ค่ะ
ผิวหน้าคนไข้ที่ไม่เรียบเนี่ยพอโดนแสงเลเซอร์ก็ทำปฏิกิริยา
ค่ะ ค่ะ เลเซอร์ก็จะออกมาเป็นตารางเป็นจุดๆอย่างนี้นะคะอย่างที่หมอบอกไปว่าเลเซอร์เนี่ยจะยิงเป็นแท่งๆลงไปนะคะซึ่งการทำลายพื้นผิว
ค่ะ
ที่หมอไม่ต้องการเนี่ยก็จะน้อยลงนะคะจากข้อดีของคำว่า
ค่ะ
fractional laser
ก็คือจะยิงเฉพาะจุดนะคะเพราะฉะนั้นตัว่ส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องเขาก็จะไม่ถูกกระตุ้นไปด้วยเพราะว่าเครื่องมือตัวนี้จะลงไปกระตุ้นคอลลาเจนชั้นผิวลึก่นะคะให้ทำงานกลับมาฟื้นฟูสภาพผิวอื่นๆแนะนำได้เลยค่ะคุณหมอคะ
ใช ค่ะ ทำลายใช่ค่ะ ใช ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของส่วนใหญ่คุณหมอมักจะพบความไม่เรียบเนียนบริเวณไหนมากที่สุดของคนไข้คะ
อ๋อ ค่ะ คนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับแก้มนะคะ
ค่ะ อืม
บางคนก็จะมาว่า รูขุมขนตรงบริเวณข้างแก้มหรือว่าตรงจมูกเนี่ย
ค่ะ
ไม่เรียบเป็นหลุมลงไปนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่คนที่เป็นสิวเนี่ยก็จะมีปัญหา หลุมสิวตรงบริเวณแถวนี้นะคะหมอก็จะดูปัญหาแต่ละคนไปแล้วก็อาจจะเน้นปัญหาเป็นจุดๆไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ส่วนใหญ่ที่เป็นบริเวณข้างแก้มเยอะๆใช้เวลารักษาการรักษาเนี่ยใช้เวลาต่อเนื่องกันยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ปกติหมอจะนัดคนไข้มาประมาณเดือนละครั้งนะคะ
ค่ะ
หลังทำปุ๊บเนี่ยคนไข้ก็จะมีเหมือนกับหน้าแดงๆนะคะหน้าแดงๆซึ่งเป็นการบ่งบอกอย่างหนึ่งว่าเลเซอร์เนี่ยได้ไปกระตุ้นผิว
อ๋อ
ชั้นใต้แล้วนะอย่างนี้
เขากำลังทำงานอยู่นะคะช่วยเติมเต็มอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วนานกี่วันถึงจะ
ปกติคนไข้จะแดงอยู่สักแค่ประมาณวันเดียวนะคะหลังจากนั้นเนี่ย 2-3 วันถัดไปเนี่ยก็จะรู้สึกว่าหน้าเราเนี่ยสักๆนะคะอันนั้นเนี่ยเป็นเหมือนกับว่า ผิวชั้นบนเนี่ยเตรียมจะผลัดออกนะคะ
อืม
ค่ะเตรียมจะผลัดออกแต่ว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะที่หมอ แนะนำให้งดออกแดดจัดๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ห้ามโดนแดดนะคะ
ใช่ค่ะ
การที่มันจะมีการลอกใช่ไหมคะคุณหมอหรือว่า
ค่ะก็คือจะมีการผลัดเซลล์ผิวเก่าๆขึ้นออกไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คือ ชั้นใต้ผิวข้างล่างเนี่ยก็จะมี สร้างคอลลาเจนขึ้นมาแล้วมันก็จะผลัดเอาผิวเก่าเนี่ยทิ้งออกไปนะคะแต่ช่วงระหว่างนี้เนี่ยหมอไม่แนะนำให้ไปขัดหน้าหรือว่าไปเร่งโดยวิธีอื่นนะคะร่างกายเรามันฉลาดนะคะมันก็จะผลัดออกไปเองนะคะช่วงนี้ก็ลงมอยเจอไรเซอร์เยอะๆแล้วก็กันแดดดีๆหลบแดดดีๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ เครื่องสำอางนะคะทาได้ไหม
เครื่องสำอางเนี่ยคงจะต้องมาคุยกันเป็นคนๆไปว่าใช้อะไรอยู่นะคะหมอก็จะแนะนำให้ว่าตัวไหนที่ควรใช้หรือว่าไม่ควรใช้นะคะแต่ว่าสามารถแต่งหน้าได้ปกตินะคะตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่คนไข้ส่วนใหญ่จะถามหมอว่าเอ๊ะ
อืม ค่ะ ค่ะใช่
แล้วอีกวันนึงเนี่ยจะแต่งหน้าได้หรือเปล่า
ค่ะ
นะคะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับท่านที่ผิวไม่เรียบตอนนี้มีนวัตกรรมตัวใหม่มาแล้ว Fractional Laser สนใจสอบถามได้นะคะ
ค่ะ
ที่สถาบันความงาม Samitivej ศรีราชาและท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะ ทุกสารพันปัญหาความงามสถาบันความงาม Samitivej สามารถช่วยท่านได้ค่ะ วันนี้ช่วง Health Talk เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ